สวัสดีครับ ผมนาย NONTAGAN MANAKUN รหัสนักศึกษา 64026824 นะครับ โดยในวันนี้ผมจะมาแสดงผลของแอปพลิเคชันที่อาจารย์ได้ให้เป็นแบบทดสอบไว้นะครับ ก็คือจะเป็นรับส่งค่าความชื้นแล้วก็อุณหภูมิจากบอร์ดผ่านตัวโบรกเกอร์ MQTT แล้วก็มาแสดงผลเป็นกราฟในแอปพลิเคชัน React นะครับ โดยนี่จะเป็นในส่วนของระบบที่ผมได้ทำการต่อไว้ก็คือจะเป็นบอร์ด ESP32 ต่อเข้ากับตัวเซนเซอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว MQTT Broker ที่ผมได้subscribe ไว้ในหัวข้อ Humid Temp แล้วก็ในส่วนของ Relay นะครับ เพื่อที่จะทำการเปิดปิดสวิตช์ไฟนั่นเอง โอเคครับ โดยผมจะเริ่มเปิดตัวของ Workv ที่เป็นบอร์ด ESP32 นะครับ รอมัน connect Wi-Fi แล้วก็ connect เข้าไปที่ MQTT นะครับ โดยอุณหภูมิและความชื้นผมตั้งไว้ที่ -40 แล้วก็ความชื้นเป็น 0 นะครับ ก็คืออุณหภูมิจะขึ้นมาแล้ว แล้วก็เข้าไปอยู่ที่ MQTT นะครับ ก็คือ -40 มาจริง 0 ก็มาจริง ทีนี้แล้วก็กด connect ไปที่ตัวแอปนะครับ กด connect เลย ก็จะขึ้น on connect ตรง console log ตรงนี้ แล้วเราก็รอสักแป๊บครับ เพื่อที่รอให้มันดึงค่าโชว์เป็นกราฟนะครับผม ผมจะลองปรับอุณหภูมิขึ้นไปเป็นที่ 80 ความชื้นที่ 100 นะครับ จะเห็นแล้วนะครับว่ากราฟได้โชว์ขึ้นมาแล้ว ก็คือจะมีเวลาแบบ real time นะครับ คอยบอกที่มันจะช้าหน่อยเพราะว่า Wi-Fi ค่อนข้างไม่ดีครับ นี่ครับ มันจะค่อยๆเด้งขึ้นมานะครับ ผมจะลองปรับเป็น 30 รวมที่ 30 ความชื้นก็เป็น 30 เหมือนกัน เข้าไปดูนะครับ กราฟก็จะแสดงผลค่าแค่ 6 ค่านะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ แล้วรอสักแป๊บครับ มันจะวิ่งยาวๆ จะดูได้จาก console log นะครับ ตรงนี้ก็คือมันก็จะแสดงผลเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเอง มันอาจจะช้านิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแสดงผลไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมจะลองปรับเป็น -40 แล้วก็เป็น 0 แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่ง เพราะว่ามันต้องรอให้ขึ้นตัวโบรกเกอร์ MQTT ก่อน ลบ40กับลบ0ขึ้นไปแล้ว0กับลบ40มาจริง แล้วก็กราฟก็รอกราฟเด้งลงไปครับ โดยจะมีตรงนี้บอกนะครับ นี่ไงครับ อุณหภูมิลบ40ก็คือสีแดง กราฟก็คือจะเป็น0ก็คือประมาณนี้นะครับผมจะลองเปลี่ยนอีกรอบ จะให้เป็นที่ 65 อุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นก็เป็น 65 เท่ากันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากราฟขยับตามแล้วก็เวลาบอกนะครับ ก็คือจะมาอยู่ที่ตรงนี้ กราฟจะเปลี่ยนทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ 6 ค่าล่าสุด นี่นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนอีก เป็น 36 กับลบ2ก็คือกราฟก็จะเปลี่ยนแล้วครับลองเปลี่ยนอีก 57 กับ 27 รอมันก่อนครับ มันยังไม่มา57 มาแล้ว แล้วก็ 27 มาแล้ว ก็คือจะอยู่ประมาณนี้ครับ อุณหภูมิ 57 เฮ้ย ความชื้น 57 อุณหภูมิก็คือ 27 ก็คือประมาณนี้ครับทีนี้เราจะมาดูในส่วนของรีเลย์นะครับ ผมจะพิมพ์ไปว่า on เพื่อจะทำสั่งการรีเลย์ให้เปิดไฟนั่นเองครับกด seen ไป ก็คือเป็นการส่งข้อความ แล้วเรามาลองนี่ไงครับ ก็คือ Wolfie ได้รับข้อความมาจากตัวโบรกเกอร์ว่า on จะสั่งให้รีเลย์ทำการ on ก็คือจะมีไฟติด และพอเราสั่งเป็น off กด seen ไปส่งขึ้นโบรกเกอร์ปุ๊บคำสั่ง off มารีเลย์ก็ปิดเดี๋ยวลองกดดูอีกรอบครับ on seen แล้วก็รอไฟติดแล้วครับ แล้วก็เป็น off อีกรอบ กด seen ไฟติด นี่นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยครับ ก็คือจะอยู่ที่ 57 แล้วก็ 27 ก็คือจะเป็นกราฟยาวไปอย่างนี้ ครับผม เราสามารถ connect ใหม่ได้ครับ ก็คือกด disconnect ก็คือจะ disconnect ตรงนี้ ถ้าเรากดเชื่อมใหม่ เราก็จะอยู่ที่เดิมครับเราจะเปลี่ยนโชว์อีกสักรอบ 80 กับ 100 แล้วก็รอในส่วนของ Wolfie ขึ้น 80 100 กราฟก็จะเด้งไปที่ 80 100 ครับ ครับผมสำหรับคร่าวๆก็คือประมาณนี้นะครับ ในส่วนของกราฟแบบทดสอบนะครับผม ขอบคุณครับ